เธอพูดปั๊บมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ
ไปดูกวางค่ะ
ไปดูกวาง กำลังนั่ง เราจะไปดูสัตว์กันแล้ว นั่งข้างหลังดีกว่า นั่งข้างหลัง เบาะมันไม่นิ่มพะนะ เบาะมันไม่นิ่มพะนะ นั่งข้างหลังน้องเกดบอก อ่ะ ขึ้นเลย แม่นั่งตรงนี้แหละ อ่ะ ยิ้ม ยิ้ม
มานั่งกับหนู
ก็นั่งอยู่นี่แหละ ยันแต่แม่ไม่มา
มันเป็นสัตว์หายาก หาบ่เห็นเลย
ยากอีหลี ยากแบบเดียวบ่เห็น ตัวอะไรอะ เฮ้ย ฟลามิงโก้
นี่ฝั่งนี้
อันนี้เป็นสีขาว
อยู่ในป่าหญ้า
ตัวอะไร
ห่านเหรอ แม่เป็น
อู้ นกอะไรน่ะน้องเกด
ไก่
เขาจะให้เราลงแล้วเหรอเนี่ย
จระเข้เหรอ
เฮ้ย ดูเฉยๆ คืออะไรอ่ะ
ผู้ใดอยากลงก็ลงได้ แล้วก็ย่างต่อไป แล้วก็ท่าขึ้นคันใหม่
ต้องหาขึ้นคันใหม่
ได้ มันบอกว่าลง กระโดดจน
อู้ น้องเกดตัวอะไรนั่น
โอ้ มื้อนี้พอดีหยุดเลยวันจันทร์
โอ้โห
นกแบบ
อู้ อันนี้อาณาจักรนก
ปกติคนยาง
นกแก้ว นกแก้ว นกแก้ว
แต่ก่อนเคยพาน้องเกดเดินร้านแล้ว น้องเกดจำได้ไหม นก เนี่ยแม่เคยพาเข้าไปเนี่ย นก
มีมองจำได้
ไก่ ไก่
โอ้ เห็นไหม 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 มีหลายตัวนกอะไรบ้าง เห็นไหม เกดเห็นไหม
เฮ้ย มีไก่
แกน่ะอยากนั่งข้างนอกนะแกค่อยมองเห็น
เฮ้ย อีกา อีกา นกพิราบ นกพิราบ
อู้ เห็นไหม มีสองข้างทาง
นกฟ้า ไก่ฟ้า
นี่ที่จริงยางเข้าไป แต่ว่านี่ยางไก่
นี่ไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้นกยูง เฮ้ย นกยูง นกยูง
คาปิบาร่า ยางเอาเจอครึ่งทาง โต โตเห็นหรือยังโต
ใส่เมียตรงนี้มันมีเชื้อโรคเยอะ ตรงนี้มันมีเชื้อโรคเยอะมันเป็นนกเร็วๆมันเป็นฝุ่นนก ใช่ก่อน นั่นเห็นไหมกลิ่นเหม็นนั่น
ไม่ได้มาที่นี่ไป
ฮัลโหลค่ะ
ต่อไปเป็นลิงต่อไปเป็นลิง
อ๋ออนุบาลออกมาก่อนค่ะขี่รถเข้ามาในสวนสัตว์ได้ไหมคะ
ลิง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 ทำอะไรน่ะ
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวถามให้นะคะตอนนี้ยังไม่เจอโนเนเลยเพราะว่าอนุบาลออกมาก่อนค่ะ
เป็นอย่างคือมาอยู่ น้ำมันได้เป็นอย่างเป็นเพื่อนมัน
วันนี้น่ะ
ก็น่าจะ
ถ้ามัน
ไม่เกินบ่าย
กี่ม้าแล้วเพนกวินต้องอยู่กี่ม้า ใช่
โอ้ ป้าหาเก็บเห็ดแล้วแบบนี้
ไม่เป็นหรอ
โนเนเหรอคะ
เพนกวินต้องอยู่กี่ม้า
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอ้ยแมว
ครับครับครับ
นี่ตัวอะไรนะ
นี่ไงใครอยากลงไหม เอ้ยไปหน้าเขาเตี้ยเตี้ย
ตัวอะไร
นี่ไงเอาเจ้าโบโบ สามตัวไม่รู้
ตัวอะไร ลิงเหรอ
อะไรอ่ะโอ๊ย
ลิงจักจักนี่ไงลิงจักจักสถานีลิงจักจัก
อาบตั้งแต่เมื่อ
โฟมถึงแล้วโฟม ที่อยู่ลิงน้อยโฟม นี่อะไรเนี่ย
รังตัง
น้ำตก
ไหนตัวลิงอุตังรังตังอยู่ไหน ใครเห็นสัตว์บอกด้วย ไม่มีไม่เห็น
ไม่เห็นตัวอะไรเลย ป้ามันเห็นไหมหลาย
โอ้ เฮ้ยกีบาร่า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กะปิบาร่าแม่กะปิบาร่า
เหรอ
กีบาร่า
นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอเขาเรียกกะปิบาร่าเหรอนี่
ด้วย
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
หนูบอกแกมันมีกีบาร่าด้วย
หนูยักษ์คาปิบาร่า ตัวอะไรน้องเกด
กะปิบาร่ากะปิบาร่าก็ได้
มาเร็วมาไม่พาไปซื้อ ยืนเลยค่ะ
ดูดูน้องเกดดูมันมองแม่ อ๋อไปดูทางนู้นก็ได้ไปดูทางนู้น
ก็หาน้องได้
หนูกล้าป้อนไหมล่ะ
ไม่ป้อน
ไม่เอาให้แม่ป้อนแม่ไม่เอาเอาแม่ถ่ายรูปให้ให้แม่ให้ยืน เออยืนอยู่ตรงนั้นแม่ถ่ายรูปให้ก่อนเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนจะมาหลายคนมันจะเยอะ
แม่ได้หนูป้อนเองหนูป้อนเป็น ป้อน แม่ แม่จ่ายเงินด้วย
เออไปเอา เท่าไหร่คะ ไปหนูเอาอันนึง
เอาไว้ด้วย ไว้ด้วย
นะคะอ๋อโอเคค่ะ ไป
มาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อหนูจะไปทำอะไรล่ะ ไปไปไปเดินไป โอ้ย
เอาตัว
อันนี้เป็นกิจกรรมป้อนอาหารได้ค่ะ
โอ๊ยตาย
เฝ้าดอกเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องเฝ้าใจเย็น
แม่จ๋านี่
นั่นไงทำอย่างนั้นน่ะนะทำอย่างนั้นน่ะ
แม่ทำให้หน่อย แม่ถือให้หนู
อย่าเพิ่งวิ่งนะมีนกเด้อ กวางหนูกวางนี่หาย โอ้ยหนูกวาง
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้บ้าง
ไม่จะถ่ายรูปให้ เดี๋ยวให้ตัวเล็กๆด้วยเอาให้ตัวใหม่เอาให้ตัวใหม่เอาให้ตัวเล็กๆเอาตัวนี้ เอาขยับ
อย่าลงไปเออนั่นแหละตรง
นัดขอทางเนอะ
น้องเกดหันหน้ามาด้วย
ตัวลูกเอาให้คนละตัว
อย่าให้ตัวเดียวกันสิ
เอาให้คนละตัวอ่ะ
ไม่จะเอาตัวเล็ก
ยื่นข้างบน เอาเข้าไปในเลยลูก
ใช่แล้ว
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
นู้นเอาให้ตัวเล็กๆกินหา นู้นน่ะตรงนี้เอาลงตรงนี้ เอาลงเป็นช่อง
แม่ทำได้หนู
นั่นแหละ
เอากล้วยเหี่ย
กล้วยเหี่ยมันเป็นยังไงกล้วยเหี่ย
แม่กล้วยมันเหี่ย
เออก็ให้มันกล้วยเหี่ย
เดี๋ยวก็เหี่ย
เอาอย่าเอามือเข้าไปห้อย
ไม่ได้กินได้ น่ารักไหม น่าเบา
ไหนตัวมัน
มันตายไหม
เอาใหม่เอาให้มันใหม่เอาให้มันใหม่เอาให้มันใหม่สิเสียบให้มันใหม่สิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ สร้างภาพก่อน
เสียบที่เดิม
ว้าย
ไปนู่นเอาไปคืนแม่ถ่ายรูป
ต้องไอเอาคืนเอาคืน
ตัวเล็ก
เอามันขึ้นข้างบนให้มันกินด้วยหน่อยสิ โอ้โหมันกินเก่งมาก
มากินเก่งกินกินกิน กินเข้าไปกินเข้าไป เอ้า
ได้มาจริงๆแล้วเห็นไหมกูไม่ได้โกหก
เอ้ยอีกเล็กๆด้วย
โอ้โหมันกินแซ่บมากเลย ไปให้น้องสกายดูด้วยนี่
เฮ้ไหม ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เก่งมาก
แม่ตัวนี้ต่อไป
เอาตัวใหม่
ให้เดินไปจนกันนะ
กัดกัน
เฮ้ยอย่าไปแกล้งเดี๋ยวมันก็มา น่าเห็นไหมหลุดแล้วแม่ว่าแล้ว
ขอกินที่เกานั้นมันว่าทันน่ะมันนะ
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
ไม่ต้องกลับมันเลยอยู่กับนี่แหละ
กับ
ตัวนี้เลยให้ตัวนี้เลย
อย่าดู
คืนเลยคืนแล้วกลับมาเด้อ
ว่าตัวไหนนะว่าตัวไหน
มา
เฮ้ย อาพี่ปลาล่า อาพี่ปลาพี่ปลาล่า แม่ตัวเล็กกำลังกัด
อันนี้อ่ะนี่ให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
แกให้ตัวเล็กตัวนั้นไง
อันนี้เอาลูกอ่ะ
โอ้แต่ฉันจะให้อยู่แต่มันตัวเล็กเกินมันปีนไม่ได้ว่า
เอาข้างล่างสิ
โอ้ย
อย่าเอามือไปแตะเดี๋ยวมันจะกัดมือนะน้องคมน้องโซ่
อย่ามือนะ
เฮ้ยดูตัวมี
น้องเกดยืนสิน้องเกดยืนสิยืน
มีตัวเล็กด้วย
อย่าเอามือไปจับ
เออ
เออ
เอาไปเก็บที่เดิม
ครับ